โยโยโยสวัสดีครับทีมดอนฮวนนะครับวันนี้ DonjuanReturn พอดแคสต์ครับมาถึง EP ที่52นะครับ
ครับผม
ครับวันนี้นะครับ topic ของเราก็คือ
อ่า
สิ่งที่แอดตุน น่าจะรู้เกี่ยวกับเรื่องจีบสาวเนี่ย ตั้งแต่อายุ 20 คือ
อื้อหือทำไมไม่รู้
น่าจะรู้ตั้งนานแล้วอะ
อืม
แต่ว่านะครับก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ topic กันนะครับถ้าสมมุติว่าใครยังไม่ได้ลงใน Open Chat นะครับ เดี๋ยวพี่จะขึ้น Open Chat QR ให้ตรงนี้นะฮะตรงนี้เลยนะครับ
ติงติง
ก็ไปเข้ากันได้นะครับเพราะว่าใน Open Chat เนี่ยเราจะจัดหนักจัดเต็มนะครับเกี่ยวกับศาสตร์เรื่องของ Attraction นะครับมีบทความให้อ่านนะครับถึง100บทความนะครับ
อืม
แล้วก็จะเป็นศาสตร์ที่เราจะไม่บิดเบือนไม่ พูดในสิ่งที่มันไม่ได้ผลนะครับ
อืม
เช่นไปไล่ตามผู้หญิง
ใช่
ไป take care เอาใจใช้ความดีนำใช้ความเป็นสุภาพบุรุษสิ่งเหล่านี้นะครับที่สังคมสอนคุณมานะครับใช้จีบผู้หญิงสวยๆไม่ได้ผลครับ
อืม
นะคุณต้องใช้การดึงดูดผู้หญิงครับไม่ใช่การไล่ตามใครอยากจะรู้นะครับ เข้าไปเลยนะครับใน Open Chat
ครับผม
โอเคนะครับเป็นไงบ้างครับภู
ครับ
นะฮะ ช่วงนี้ได้ไป ทำอะไร แถวแถวกรุงเทพบ้างฮะ
<laughs> เดี๋ยวคุณเท เอ๊ะคำถามมันอย่างไงวะเอ๊ะ
อ้าวก็เห็นมากรุงเทพบ่อย
อืม
ไหนบอกเป็นคนสุพรรณเห็นแต่อยู่แต่กรุงเทพเอ๊ะมีอะไรหรือเปล่านะ
ก็มา
มีอะไรฮะ
ทำงานครับ
ทำงานเหรอฮะ ใช่เหรอฮะ
<laughs> มาทำงานแต่ก็จะเผื่อเวลาแบบ มาก่อนหนึ่งวันอะไรเงี้ยเออรู้กันรู้กัน
กี่คน
ฮะ <laughs> ฮะ
กี่คนในกรุงเทพเนี่ยกี่คน
โอ้ โอ้โห นี่
มีกี่คน
กี่คนนี่อะไรอ่ะ
มีกี่คน
ถ้ามีคนที่กำลังแบบคุยอยู่เขา
พัฒนาความสัมพันธ์
มาเขามาดูเราก็ดูอยู่อะไรเงี้ยถ้า
คนเดียว
จะบอกไงอ่ะมันก็มีคนที่เราดึงดูดมาอะไรเงี้ยก็อยู่ประมาณ
ฮะ
4-5 คนตอนนี้นะเวลานี้
แต่ว่าก็จะเจอกับคนหนึ่งบ่อยหน่อย
เออ <laughs> อืมอืมอืม
ใช่ไหม ใช่ไหมฮะ
มันก็ต้องมีแบบว่าคนที่เรารู้สึกว่าโอเค คนนี้ที่เราน่าจะแบบลองดูพัฒนาความสัมพันธ์ไปข้างหน้าได้อะไรอย่างนี้
โอเค จริงจังไหมจริงจังเลยไหมคิดถึงอนาคตเลยไหม
มัน
คนนี้หรือว่าไปดูดูก่อนต้องดูยาวๆใช่ใช่
ดูใช่เราต้องดูยาวๆดีกว่าครับใช่ไม่รีบร้อนไงเหมือนที่สอนไปใน EP ที่แล้วอ่ะไม่รีบร้อนในความสัมพันธ์มันเร่ง
ชิลชิล
ฉันจะแต่งงานกับเธอเลยอะไรเงี้ยครบสัปดาห์เดียวไม่ใช่
ไม่ได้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 แต่ยิ่งสมัยนี้ก็ต้องดูกันให้นานๆนะครับ
ใช
มัน่ไม่เหมือนสมัยพ่อสมัยแม่เราแล้ว
อืม
โลกมันเปลี่ยนทุกอย่างเปลี่ยนหมดนะครับผู้หญิงเขาเป็น
ถูก
super hypergamy
จริง
นะอันนี้ซีเรียสนะฮะก็ต้องดูดีๆนะฮะว่า
ใช่
ผู้หญิงคนนี้โอเคไหม
ใช่ใช่สมัยนี้มันความคิดหลายๆอย่างผู้หญิงก็เปลี่ยนไปด้วยมันมีอะไรที่เราบางครั้งก็ไม่รู้เหมือนกันว่าใครได้ใคร
นะฮะ อืม อืม
<laughs> อะไรอย่างเงี้ย เอ๊ะหรือกู
<laughs>
เสียตัวให้เขา <laughs> อะไรอย่างเงี้ย
กูเสียตัวป่ะวะ
เอ๊ะ
เออ
เขาได้กูแน่เลยเนี่ย <laughs> อะไรเงี้ยมานั่งคิด
เออ เออ
ทำไมไม่เหมือนกูได้เขาเลย
เออ
อะไรอย่างเงี้ย
ใครได้ใครแน่วะ
ใครได้ใครคือบางทีก็งงไงเออแต่ก็มันก็ด้วยของความเปลี่ยนไปไงมัน
เออเออ
ก็
เข้าใจ
เข้าใจเข้าใจได้เข้าใจได้
เข้าใจ อ่ะโอเคดีดี
<laughs> ตลกว่ะ
ตลกนะฮะก็มาเข้าสู่ topic เรานะครับก็คือสิ่งที่แอดตุนน่าจะรู้ตั้งแต่อายุ20แล้วเกี่ยวกับเรื่องจีบสาวเนี่ย
อืมอืม อืม
นะ ไอสิ่งที่รู้เนี่ยมันไม่ใช่แบบว่าถ้ารู้แล้วโอ้โหเดี๋ยวถ้ากูย้อนเวลากลับไปได้กูรู้สิ่งนี้กูจะแบบใช้เทคนิคนี้ไปฟันหลอกฟันผู้หญิงไปทั่ว
อืม no
ไม่ใช่อย่างนั้นนะ
แอด
แต่ว่ามันเป็นการรู้ที่แบบแอดเหรอ
โอ้ใช่อันนี้จึกหูกว่า
จึกจึก แต่คือ ถ้ารู้แล้วอ่ะมันจะทำให้ชีวิตเรา happy แล้วก็ ทำให้ เราสามารถดึงดูดผู้หญิงได้ดี มีดึงดูดผู้หญิงที่มีคุณภาพด้วยซ้ำ
อืม คุณภาพ
ใช่ใช่ ข้อแรกคืออะไรรู้ไหมภู
คือ
กฎข้อสำคัญที่สุด ที่สุดคืออะไรครับ
เหี้ยแล้วลุ้นแล้วกู อะ อะไรอะ
คืออะไรครับ
SMV เหรอหรือว่าอะไรอะ
ไม่ใช่กฎข้อแรกคือ อย่าไล่ตามผู้หญิงจงเป็นผู้ชายที่มีคุณภาพมีคุณค่าที่ดึงดูดผู้หญิง
โอ้ยาวเลยนะเนี่ย
ยาวไหม
จะเดาถูกไหมเนี่ย <laughs> เดาถูกก็ซื้อถูกหวยแล้วเนี่ย
<laughs> พูดง่ายๆว่าถ้าพี่รู้ตั้งแต่อายุ20ว่าไปไล่ตามผู้หญิงไม่ได้ผลนะ กูเลิกทำไปตั้งนานแล้ว เลิกทำแต่อายุ18 19แล้ว
อืม
แต่ตอนนั้นไม่รู้ไงครับมันไม่มีเหมือน YouTube สมัยนี้ที่เราจะเสิร์ชได้ว่า โอ้ผู้หญิงเป็น hypergamy นะผู้หญิงไม่เอาผู้ชายสถานะต่ำ มันไม่รู้ไงฮะเพราะงั้นมันก็ต้องเริ่มจากการที่ไปไล่ตามผู้หญิงก่อน
อ่าจริงจริง
นะฮะ
แล้วเราก็ถูกสอนมาด้วยให้ตื้อเท่านั้นที่ครองโลกโอ้โหตอนนั้นนี่เกาะขู่ซ้ายขู่ขวา
หรือเท่านั้นที่ครองโลกเราต้องใช้ความดีชนะใจ
ใช่ ใช่
เดี๋ยวโชคชะตามันก็พาความรักดีๆเข้ามาทุกสิ่งทุกอย่าง
ง้อง้อเยอะๆง้อ
ใช่ยอมรับผิดไปถึงแม้ว่าเราจะเป็นไม่ใช่คนผิด
เออ
อะไรแบบเนี้ยนะ คือสอนให้เป็น nice guy อ่ะสอนให้เราไล่ตามความรักจากผู้หญิงไปขอทานความรักอ่ะ ไปขอทานนะเข้าใจไหมขอทานความรักผู้หญิงอ่ะ
อืม ขอทาน <laughs> เน้น
ซึ่งมันไม่มีสิทธิ์ได้ผลครับ
มันไม่โอเคเลย
เพราะว่าผู้หญิงเป็น hypergamy
ทั่วตัว
you know hypergamy
yeah
Hypergamy นี่เป็นจุดที่ถ้าทุกคนรู้มันก็คือเบิกเนตรนะฮะมันตาสว่างนะครับว่า
เบิกเนตรใช่
ผู้หญิงไม่เอาผู้ชายสถานะต่ำที่ไปไล่ตามเขานะครับผู้หญิงมองแค่ผู้ชายที่อยู่เหนือเขาเท่านั้นนะฮะ
อืม
ผู้หญิงส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่นะ
ส่วนใหญ่อะ
ไม่ใช่ 100% นะ
อืมอืม <laughs> สุดอีกอะเอาเข้าไป
เดี๋ยวมีคน 100% อีก เดี๋ยวมีคนบอกไม่จริงครับพี่ตุล ผมเคยเห็นผู้หญิงที่แต่งงานกับผู้ชายสถานะต่ำกว่ากฎของพี่มันใช้ได้ไม่ได้ 100% มันแน่นอนอยู่แล้วมันไม่มีอะไร 100% แต่ที่พี่บอกเนี่ยมันก็เหมือนกับการที่พี่บอกว่าผู้ชายอ่ะสูงกว่าผู้หญิง
อืม อืม
เข้าใจไหม ถูกไหมผู้ชายสูงกว่าผู้หญิงถ้าพี่พูดประมาณนี้มันคือความจริงไหม
มันเป็นความจริงแต่ว่ามันก็คือส่วนหนึ่ง อืม
มันคือความจริงโดยทั่วไปถูกไหมเพราะว่ามันมีผู้หญิงบางคนที่สูงกว่าผู้ชาย บางคนก็แย้งผู้หญิงบางคนสูงกว่าผู้ชายครับมันแน่นอนอยู่แล้วแต่ถ้าเอาผู้ชายผู้หญิงมาเรียงกัน100 คนน่ะผู้ชายสูงกว่าผู้หญิงถูกไหม
อืมโดยส่วนใหญ่
มันคือ general truth นะฮะมันคือความจริงโดยทั่วไปโดยส่วนใหญ่มันมักจะเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นถ้าเรารู้ว่าผู้หญิงมักจะเป็น
อ่า
hypergamy เพราะฉะนั้นเราจะไม่ไล่ตามผู้หญิงนะฮะ
อืม
อย่าไปไล่ตามผู้หญิงสำหรับน้องๆที่เพิ่งเข้ามาฟังนะครับ
ครับ
อายุ18 19หรือว่าคนที่ ยังอายุน้อยๆอยู่นะฮะ
อืม
อย่าไล่ตามผู้หญิงไม่ได้ผลครับ ไม่ได้ผลนะ
อืม
ไอ้สิ่งที่สังคมสอนให้คุณมาไล่ตามผู้หญิงไล่ตามจีบพยายามซื้อของขวัญให้พยายามเอาใจ พวกนี้ไม่ได้ผลครับโดยเฉพาะผู้หญิงสวย
อืมถ้าเลือกได้อยากจะเกิดมาเป็นลูกพี่คลอดออกมาแล้วฟังเรื่องพวกนี้ตั้งแต่เกิด2-3 ขวบต้องพี่อัดเลยอะรับรอง
มันจะเบิกเนตร
ใช่ โอ้โห ลิ้นแดงตั้งแต่ป.6 อะ
red pill กันมา
<laughs>
red pill มาเลยฮะ
เลดพิวเลดพิว
อีกอย่างหนึ่งเวลาผู้หญิงจัดเราอยู่ใน friend zone
อืม
นะฮะไม่ต้องพยายามไปเป็นเพื่อนกับเขา นะ อย่า นะฮะอย่าไปจีบผู้หญิงอย่าไปพยายามเป็นเพื่อนผู้หญิงที่จัดเราอยู่ใน friend zone
อืมอย่าพยายามเป็นเพื่อนกับผู้หญิง
เพราะว่าที่จัดเราอยู่ใน friend zone นะ
อืมอืมอืม
ผู้หญิงคนที่แม่ง คือ friend zone อ่ะมันเป็นการที่เราลงทุนกับผู้หญิง 100% แต่เราไม่ได้อะไรกลับมาเลยผู้หญิงได้ประโยชน์ฝ่ายเดียว
อืม อืมอืม
เพราะว่าตอนที่เราเป็นเพื่อนกับเขาเป็น friend zone กับเขาเขาได้ประโยชน์จากการที่ เวลาเขาเสียใจเวลาเขามีเรื่องทุกข์ร้อนอะไรเขาสามารถมาพึ่งพิงเราได้ แต่เราไม่ได้เซ็กจากเขา โอเคไหมครับเพราะนั้นมันเป็นความสัมพันธ์ที่ผู้หญิงได้ประโยชน์ฝ่ายเดียว
อืม
นะแล้วเขาไม่มีวันให้เซ็กกับเราด้วยถ้าเขาจัดเราอยู่ใน friend zone
อื
นะเพราะนั้นคนที่จัดอยู่ใน
ม
friend zone ก็คือคนที่ไล่ตามผู้หญิง เพราะนั้นถ้ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะครับก็ bye bye นะ bye bye เราไม่ต้องยุ่งกับเขา
อืม
แค่นั้น
<laughs> บายบาย
โอเคนั่นคือข้อ1นะครับอย่าไล่ตามผู้หญิงจงดึงดูดผู้หญิง
อืม อ่า
ข้อ2สิ่งที่พี่ควรจะรู้ตั้งแต่อายุ20ก็คือ ความผิดพลาดความล้มเหลวอะ มันคือส่วนหนึ่งของความสำเร็จ
อืม
คืออย่างนี้นะ ความผิดพลาดกับความล้มเหลว
อืม
คนจะนึกว่ามันเป็นสิ่งตรงข้ามกัน
อืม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 
ถูกไหม เฮ้ยกูล้มเหลวว่ะกูไม่สำเร็จเอ้ยกูสำเร็จว่ะกูไม่ล้มเหลวคนมักจะนึกว่าเป็นสิ่งตรงข้ามกัน
อ่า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  get
แต่จริงๆแล้วมันคือสิ่งที่มาพร้อมกันครับ
อืม
เพราะว่าคุณต้องผิดพลาดถึงจะพบกับความสำเร็จ มันมาพร้อมกัน
อืม
โอเคไหมฮะ
โอเค
เบิกเนตรไหมฮะ
เบอร์ครับ
อ่ะเสียงเด็กดีใจ <laughs> ถ้าความผิดพลาดมาพร้อมกับความสำเร็จนะครับคุณต้องผิดพลาดก่อนที่สำเร็จเสมอครับ สิ่งที่คุณทำถ้าคุณอยากสำเร็จแบบว่า ยิ่งใหญ่หน่อยนะ
อืม
คือความมันคุณต้องล้มมาความผิดพลาดเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของชีวิต เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเพราะฉะนั้นไม่ต้องไปซีเรียสกับมันว่าเอ้ยกูพลาดอีกแล้วกูล้มเหลวแล้วกูไปเข้าไปคุยกับผู้หญิงแม่งผู้หญิงก็ไม่คุยกับกูปฏิเสธกู
ใช่
อย่างเงี้ยเอ้ยกูไม่ดีพอเปล่าวะ
อืม เอออย่าเอาความผิดพลาดมาทับถมให้ตัวเอง
เออ เออ
ไม่เดินหน้าไปสู่ความสำเร็จ
ใช่
อืม
เพราะว่าความผิดพลาดความสำเร็จไม่ใช่สิ่งตรงข้ามกันครับ
มันอยู่คู่กันนะคะ
มันมาพร้อมกันมันเป็นเพื่อนกันครับ
ครับผม
มันเป็นเพื่อนกันมันกอดคอมาด้วยกันเลย
เอางี้ดีกว่ามันเหมือนขาซ้ายและขาขวา
อ่า
อ่า
ใช่
เราผิดพลาดปุ๊บ
เดิน
สำเร็จ
เดินมาด้วยกัน
ใช่ยิ่ง
คิดอย่างนั้นก็ได้
ผิดพลาดยิ่งใกล้ความสำเร็จ
ใช่ใช่ใช่มันมักจะเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม
แม้แต่คนระดับ billionaire billionaire นี่คือเศรษฐีพันล้านสหรัฐนะ
อ่า
ที่มีเงินมากกว่า 30,000 ล้านบาทไทยนะ เศรษฐีพันล้าน US นะ billionaire
อืม
เขาก็ผิดพลาดกันมาทุกคนนะ
ถูก
แม่งผิดพลาดล้มกันมาแบบโอ้โหชีวิตจะเป็นจะตาย
วันนี้ขับรถอยู่มีคิดคำหนึ่งออกมา คนที่ไม่ผิดพลาดก็เหมือนกับ คนที่ไม่ได้ใช้ชีวิต
ใช่ถ้าคุณไม่อยากจะผิดพลาดเลยก็แสดงว่าคุณไม่ได้ลองทำอะไร
ใช่
เลย มันไม่ได้ทำอะไรใหม่ๆเลย
อืม เหมือนดินสอที่อยู่แต่ในเนี่ย
อืม
ในกล่องอะแล้วไม่ได้ออกมาเขียนอะ
อ่าเวลาเราเขียนเราก็ต้องมีเขียนผิด
อ่า
นะเราต้องลบ
ใช่
ถูกไหม
ถูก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 
เพราะฉะนั้นมันก็เหมือนชีวิตครับเราทำออกไปทำอะไรใหม่ๆมันก็จะผิดพลาดเราก็ต้องใช้ยางลบเนี่ยลบมัน
ใช่
นะฮะ
วันหนึ่งเราก็จะเริ่มเขียนถูกจนเขียนสวยจนคัดลายมือจนสำเร็จ
อ่า ใช่นะฮะเพราะฉะนั้นอย่าเอาความผิดพลาดมาใส่
ว้าว
มาเป็นความทุกข์ใส่ตัวเองเยอะเกินไปนะครับเพราะทุกคนผิดพลาดหมด
อืม ถูก
แม้แต่ไอ้แชทมันก็ยังจีบสาวไม่ติด
ใช่
<laughs> แม้แต่แชทอ่ะเข้าใจป่ะ
จริงจริงแชทก็มี Nice Guy นะ
แม้แต่แชทก็ยังโดนสาวทิ้งได้
จริงอันนี้
นะฮะ
มีแถมมีตัวอย่างด้วยเคยได้ยินดาราพอดีเคยรู้จักดาราคนหนึ่งตีแบดด้วยกัน
เออ
พี่เป็นระดับซูเปอร์สตาร์เมืองไทยเนี่ยพี่เป็นพระเอกเนี่ยพี่เคยมีไหมผู้หญิงเขาไม่เอาพี่อ่ะ
เออ
ก็มีพี่ไปชอบเขาแล้วเขาไม่ชอบแต่คนที่ไม่ชอบพี่
เออ
เขากลับมาชอบพี่เฉยเลยอะไรเงี้ย
อ่า โอเค
มันก็จะมีบ้าง
ก็มีคือผิดพลาดทุกคนผิดพลาดหมด
ใช่
ถูกไหมเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะฮะเวลาเจอความผิดพลาดนั่นคือข้อ2 ครับส่วนข้อ3ที่พี่น่าจะรู้ตั้งแต่อายุ20คืออะไรรู้ไหม
อืม อืม
คืออะไรครับภู
20เอาอีกแล้ว
รู้ไหมฮะ
เฟรมแข็งแรง
จริงๆมันก็ใช่แหละแต่ว่าสิ่งที่พี่อยากจะบอกข้อ3ก็คือ ควรจะรู้จัก hypergamy ตั้งนานแล้ว
Hypergamy
Hypergamy ธรรมชาติผู้หญิง hypergamy เนี่ยไม่สนความดี นะครับควรจะรู้สิ่งนี้ตั้งนานแล้วก็คือคำเดียวกับ
โอ้
nature is immoral
It's a moral <laughs> มันกลับมาแล้วครับนี่
Nature is immoral. Nature is immoral. ธรรมชาติไม่สนศีลธรรมครับ
อ่า
เช่นเดียวกับ hypergamy ไม่สนความดี hypergamy ไม่สนความดียังไงคือถ้าคุณเป็นผู้ชาย SMV สูงอ่ะคุณจะดีหรือจะชั่วก็ได้ผู้หญิงก็ยังถูกดึงดูดหาคุณเสมอ
อืม
ไม่ว่าคุณจะเป็นเจ้าพ่อมาเฟีย เป็นเจ้าของบ่อนพนัน
อืมอืม
หรืออะไรถ้าคุณเป็นคนที่ SMV สูงนะฮะหรือว่าคุณเป็นมหาโจรค้ายาเสพติด ค้ายาบ้ามีเงินร้อยล้านพันล้านผู้หญิงก็ยังมาชอบคุณอยู่ดีครับ
อืม
hypergamy ไม่สนความดี hypergamy สนแค่ว่าสถานะสูงไหม
อื
อันนี้น่าจะรู้ตั้งแต่อายุ20แล้วแต่แม่งเพิ่งมารู้เมื่อประมาณ10กว่าปีที่ผ่านมานี่เอง
ม อืม
แต่ภูโชคดีนะภูรู้ตั้งแต่อายุน้อยๆ
ยี่อยู่ตอน26
เอ
25 26อ่ะ26 ประมาณนั้น
อ นั่นแหละครับ
ก็เปลี่ยนชีวิตอะไอ hypergamy เนี่ย
<laughs> เพราะนั้นอย่านะครับก็ ให้รู้ไว้ก็กันว่า hypergamy เนี่ย มันไม่สนความรู้สึกคุณหรอก ไม่ว่าคุณจะทำดีให้ผู้หญิงแทบตายยังไงถ้าเขามองว่าคุณสถานะต่ำเขาก็ไม่เอาคุณ
<laughs> มันวัดกันแค่นี้เลย
มันถ้าจะพูดอย่างสั้นๆที่สุดอ่ะมันก็วัดกันแค่นี้
hypergamy คือ เอาที่สูงที่สุด จบ
ที่เขาจะหาได้
แต่ไม่ได้สนใจว่าศีลธรรมว่าเอ้ยจะต้องคนนี้ดีเป็นคนดีที่สุด
no ไม่สนศีลธรรม
ไม่งั้นก็คงไปแย่งกันต่อคิวพระอรหันต์กันใน
เออ
อะไรอย่างนี้แล้ว
ไม่ งั้นพระอรหันต์ก็คงมีสาวเยอะที่สุด เพราะว่าเป็นคนดีที่สุด
<chuckles> อืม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 
นะฮะ มันก็ไม่ใช่อย่างนั้นเนาะ
ใช่อ่ะ
ในความเป็นจริงเราก็เห็นในผู้ชายชั่วๆที่แม่งค้ายาหรือว่าเป็น
ใช่
โจรเป็นอะไรมันก็มีผู้หญิงสวยๆ
แต่ SM
เยอะแยะแต่
ใช่ SMV
SMV มันสูงไง
ใช่
ถึงแม้มันจะเลว
อืม
แต่
คือ SMV สูงมันก็คือโอกาสที่จะมีสาวมาชอบยิ่งเยอะมันอาจจะไม่ใช่100%โอ้ต้องมาชอบทั้งโลกเลย 100%มัน่ก็อาจจะไม่เป๊ก
ใช่ ใช่ ไม <laughs> เดี๋ยว
ที่จะเป็นแบบ มาเฟียอ่ะก็ต้องมีบ้างบางไทย
เออ ก็ได้แหละครับ Nature is moral
<laughs> อัน นี้กันสุดโต่งอีกไง
การสุดโต่งอีก
ใช่ก็เหมือนพี่สุดซูเปอร์สตาร์นั้นเขาอาจจะมีบุคลิกอะไรบางอย่างที่ผู้หญิงอาจจะไม่ชอบก็คงไม่มีใครชอบบอยปกรณ์ทั้งโลกมั้ง
เออ ไม่อยู่แล้ว
ฝรั่งชอบบอยปกรณ์อะไรเงี้ยก็คงแบบใช่ไหมมันก็ต้องมีบางคนที่สเปคและไม่สเปคดาราอะไรเงี้ย
ไม่ ถูกต้อง ใช่แต่ว่าเรากำลังพูดถึงว่า
อ่า
hypergamy ที่มัน
<laughs> มันก็มี
ไม่สนความดี นะฮะโอเคนั่นคือข้อ3นะครับ
อืม
hypergamy ไม่สนความดี ข้อ4ที่พี่ควรจะรู้คืออะไรครับ คืออะไรครับภู
คือ
เดามา <laughs> เดาให้ตายก็ไม่ถูก
ขอให้กูถูกบูเอ้ยเออขอให้ถูกหวยเถอะ ไอ้นี่ไงตอนนั้นพี่ยังเป็น blue pill
ฮะ แล้วยังไงต่อ
พี่ต้องรู้จัก ว่าพี่ เป็น blue pill red pill อ่ะ
ไม่ใช่ คือพี่จะบอกอย่างนี้ อย่าเอาความสุข
<laughs>
ไปขึ้นอยู่กับคนใดคนหนึ่งหรือเอาความสุขเราไปขึ้นอยู่กับผู้หญิง อย่า
อ๋อ
เอาความสุขไปเราไปขึ้นอยู่กับผู้หญิง เช่นผู้หญิงให้ validation เราอุ๊ยดีใจ
อืม
ผู้หญิงโทรมาหาเราอุ๊ยดีใจ
ดีใจ
ผู้หญิงไม่โทรหาเรา
อุ้ยเสียใจ
sad very sad ผู้หญิงแม่งไปเดทกับคนอื่น very sad
เออ เอ้ย อ่ะกูก็เล่นถึงเลย
คืออย่างนี้ ถ้าคุณ เอาความสุขของตัวคุณเนี่ยไปขึ้นอยู่กับคนอื่น คุณจะไม่มีทางมีความสุขในชีวิตครับ
อืม
ความสุขของคุณขึ้นอยู่กับตัวคุณได้ ตัวคุณเองเท่านั้นคุณถึงจะสามารถควบคุมความสุขของตัวเองได้
โอ้โหนึกถึงหนังสือ ที่อ่านตั้งแต่ตอนนั้นแต่อันนั้น
จีบจุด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 สาว
<laughs> จีบจุดๆๆเป็นจุดเริ่มต้นเลยนะครับที่ได้ยินคำนี้นะครั้งแรกเลยนะ
นะฮะ สำหรับ ถ้า แต่พี่คิดว่าไอข้อเนี้ยถ้าเป็นเด็กๆก็อาจ จะทำยาก
ยากใช่ไหม
เพราะว่ามันต้องผ่านประสบการณ์ก่อนมันต้องผ่านความผิดหวังอ่ะ มันต้องผ่านว่าเฮ้ย กูอยากให้เขามาทำให้กูมีความสุขมากๆแล้วมันผิดหวังแซดอย่างหนักจนกว่าจะคิดได้มันถึงจะเข้าใจข้อนี้
อืมมันก็คือส่วนหนึ่งของ Nice Guy แหล้วเนาะที่ว่าต้องการ validation ของผู้หญิง
ใช่คือพูดง่ายๆคุณไม่หา validation จากคนอื่น นะอย่าไปเอา
อืม
validation จากคนอื่นผู้หญิงให้ validation เรามาแล้วเราดีใจไม่เอาเราอะเป็นคนให้ validation เขาด้วยซ้ำ
อืมเราเป็นผู้ให้ไม่ใช่ผู้ขอ
เราเป็นผู้ให้ด้วยซ้ำไม่ใช่ผู้รับไม่ใช่ขอทานเราเป็นคนให้
อืม อืม
ใช่ไหม
แต่ก็ต้องให้ตัวเองก่อนเริ่มจากแบบเรามีความสุขจากจุดยืนตัวเองที่พี่บอกเมื่อกี้
ให้ ใช่เรามีความสุขได้ยังไงก็คือการที่เราทำเป้าหมายในชีวิตของเราพี่ทุกวันนี้พี่มีความสุขในการทำเป้าหมายชีวิตพี่นะ
อ่า อืมอืม
ได้ทำสิ่งนู้นสิ่งนี้ที่พี่ฝันไว้พี่ก็จะ list มาประมาณ 10-20 อย่างเลยที่พี่อยากทำในชีวิตแล้วพี่ก็ทำไปทีละอย่างทีละอย่าง
อืม อื
มันก็มีความสุขความสุขเราไม่ได้ขึ้นอยู่กับคนความสุขเราขึ้นอยู่กับเป้าหมาย
ม
มันก็จะควบคุมความสุขเราได้ดีกว่า
เออดีกว่าไปตั้งอยู่กับคนใดคนหนึ่งเอ้ยเพราะเขาน้องเคยนะผู้หญิงให้
ใช่ อืม
validation แล้วเราแบบดีใจเหมือนเราหิวอ่ะ
อืม
เหมือนเขาให้เหมือนเราเป็นหมาเลยนะอันนี้พูดตรงๆเลยแบบยอมรับเลยเมื่อก่อนที่ยังแบบยัง blue pill อ่ะผู้หญิงบอกฝันดี คืนนี้นอนหลับฝันดีแต่วันใดที่เขาไม่ให้ขึ้นมาเนี่ย
คนเหี้ย
มันนรกเลยอ่ะมันเหมือนคนที่ไม่มันเหมือนต้องได้รับสารเสพติดนั้นตลอดอ่ะเหมือนคนติดยา จริงนะ ผ่านมาได้แล้ว
แล้วก็ พอไม่ได้พอผู้หญิงไม่ให้ก็ very sad
ใช่ นอนไม่หลับ
นั่นแหละอย่าเอาความสุขของเราไปขึ้นอยู่กับคนอื่นนั่นคือข้อ4นะครับ
ครับครับใครเคยเป็นเม้นไว้ด้วยนะครับ
ข้อ5ข้อ5นะข้อ5ก็คือสำหรับน้องๆอายุน้อยๆเลยนะ
อ่า
18ถึง30เนี่ยเจ็บ30ก็ยังถือว่าน้อยนะก็คือ ผู้ชายอายุ18ถึง30เนี่ย จะลำบากมากในการที่จะดึงดูดผู้หญิงสวยๆ
อืม ลำบาก กว่าใช่ไหมกว่าคนที่เลนส์อายุโตกว่านิดนึง
ใช่เพราะว่า18ถึง30เนี่ยยังอยู่ในช่วงที่สร้างตัว
อืมจริงจริง
ยังอยู่ในช่วงที่พัฒนาเพิ่ม SMV มัน SMV ก็ยังไม่ค่อยสูงโดยส่วนใหญ่นะ
อืม
แต่ถ้าเลย30อัพไปแล้วเนี่ย SMV จะเริ่มสูงแล้วผู้หญิงจะเริ่มดึงดูดผู้หญิงได้ดีขึ้นเพราะนั้นเวลาที่เราอยู่อายุ18ถึง30เนี่ยนะ ถ้าเราจีบผู้หญิงไม่ติดอ่ะแม่งปกติ โคตรปกติเลย
อืมอืม
ตอนพี่อายุ18แม่งก็ไม่มีใครมองพี่อะผู้หญิงไม่มองเหมือนหมาตัวนึงอ่ะ
อืม มีหน้าล่ะคนแถวเนี้ย ไม่กี่อาทิตย์
อะไรครับ
แซวแซวหน่อยแซวหน่อย
อ๋อ
เฮ้อไม่กี่อาทิตย์
สัปดาห์เดียว
เห็นกันอยู่ยกยก
ฮะ
เออ ฮะ
สัปดาห์เดียวคนนั้นใช่ไหม
อืม
เราคิดถึงคนเดียวกันใช่ไหม
แน่นอน
สัปดาห์เดียว
แฟชั่นไอแลนด์ <laughs> บอกสถานที่ด้วยกู
สัปดาห์เดียว
อ๋อสัปดาห์เดียวใช่ไหมโอเค
นั่นแหละก็นั่นแหละ18ถึง30 SMV ยังต่ำในขณะกลับกันนะผู้หญิงอายุ18ถึง30เนี่ยเขาดึงดูดผู้ชายโคตรสบาย
โอ้กระจาย
กระจาย
<laughs>
เข้ามาแบบโอ้แม่งเป็นมดอยู่ไงวะเนี่ย
หมดเลยนะ เปรียบเทียบ
คือเพราะว่าเขาอยู่ในช่วงพีค SMV ไง
อืมจริงจริง
เข้าใจไหมแต่ผู้ชาย18ถึง30แม่งอยู่ในช่วงที่ SMV ต่ำ เพราะนั้นอย่าไปเปรียบเทียบกับผู้หญิงรุ่นเดียวกันผู้หญิงรุ่นเดียวกันเขาพีคอยู่เรายังไม่พีค
อืม ใช่
พี่พูดจริงนะกว่าผู้ชายจะพีคอะ แม่ง35 ถ้าคุณดูแลแบบ
อืม
หน้าตาตัวเองให้ดีอะนะ
ใช่
คุณหล่อได้ถึง40 45คุณยังหล่อได้
ใช่
ดูแลหุ่นดูแลบางคน50ยังหล่อได้
อืมแล้ววุฒิภาวะเราจะโตขึ้นด้วยนะ
ใช่
อันเนี้ยสิ่งที่แบบรู้สึกว่าเป็นข้อดีของคนที่โตขึ้น
ใช่ ใช่
นิ่งแล้ว
เคย ภูก็เคยได้ มีคนพูดกับภูใช่ไหมประมาณว่าเอ้ยพอพี่อายุเยอะแล้วแม่งดึงดูดผู้หญิงโคตรง่ายเลยว่ะ
อ่ะจริง
ใช่ไหมเคย
การพูดการเรียบเรียงคำพูดด้วยประสบการณ์อ่ะผู้หญิงจะรู้สึกว่าเขา respect เราได้มากกว่าตอนเด็กตอนที่เราใช่
Respect
respect
<laughs> Respect
พูดแบบบ้านๆแบบคนเมืองคนสุพรรณนะครับ
<laughs>
<laughs> นั่นแหละ respect กันต่อนะครับ
Yeah.
ใครชอบคำนี้อย่าลืมพิมพ์นะครับ respect <laughs> โอเคต่อ
เอออ่ะต่อ
ก็นั่นแหละผู้หญิงเขาก็จะชอบในคำพูดของเราในการแบบ
respect เราเออ
เขาเรียกว่าอะไรมัน ความสุขุมอ่ะ
เข้าใจ
มันดึงดูดได้มากกว่าจริงๆนะ
เข้าใจ
ประสบการณ์เลย
มันไม่รู้อ่ะจริงๆมันดึงดูดจริงๆอันนี้พี่รับประกันได้เลยพอคุณ35คุณเริ่มแบบว่ามีฐานะที่ดีขึ้น แล้วก็รู้จักธรรมชาติผู้หญิงได้ดีขึ้นรู้จัก hypergamy
โอ้ถ้ารู้จัก hypergamy นี่โคตร
โอ้โห
ติดปีก
คือ นะแล้วถ้าใครอยากรู้จักจริงๆนะเดี๋ยวลงคอร์ส hypergamy ก็ได้นะฮะ
ใช่
มันจะสอน30ข้อของธรรมชาติผู้หญิงสอนหมด30ข้อ
อันนี้จริงๆ
แล้ว คุณจะรู้จักผู้หญิงดีกว่าที่ผู้หญิงรู้จักตัวเขาเอง
แนะนำถ้าแอดอายุ15 16แอดก็จะซื้อ <laughs> อันนี้จริงๆถ้าพี่ทำตอนนั้นก็ซื้อ
<laughs> แล้ว ราคาที่เราขายก็ไม่แพงเลย590
จริง
part หนึ่ง590นั่งฟังกันไป3ชั่วโมงนะฮะ
อืมไปเสียค่าแบบว่าเนาะไปเสียค่าเลี้ยงบางทีอาจจะแบบแพงกว่านะ
ไปกินปิ้งย่างยังแพงกว่าอีก
เออจริง
599
599
เออ
โดนแวดด้วยอะไรอย่างงี้
โดนแวดอีก แม่ง600กว่า
<laughs> ใช่
เออนะฮะก็ได้เลยครับ 18-30 don't worry โอเค
yeah
don't worry พยายามเพิ่ม SMV แล้วเดี๋ยว35คุณจะเป็น God นะฮะ 35คุณจะเป็น
yeah
God
เป็น God oh my god
โอเค ส่วนข้อสุดท้ายนะฮะข้อสุดท้ายก็คือ สิ่งที่พี่ควรจะรู้นะ
อืม
ตั้งนานแล้วเนี่ยก็คือ อย่าให้ผู้หญิงหลอกใช้ประโยชน์จากเราแล้วก็อย่าเป็นซิม
โอ้โห
โอเค
my game
My game อย่าให้ผู้หญิงใช้ My game กับเราได้
oh yeah
Yeah <laughs> you know
oh yeah yeah
I โดนมาเยอะมาก
oh you โดนมาเยอะ
ซื้อ iPhone ให้ผู้หญิงสมัย iPhone ออกมาใหม่ๆ
oh
เมื่อ15ปีก่อน ซื้อ ออกค่าห้องให้ผู้หญิง
wow
<laughs> ซื้อ กระเป๋าให้ผู้หญิง
โอ้
โอ้ถามว่าได้แดกไหมไม่ <laughs> ทั้งสามเลย
ทั้งสามเลย โอ้ลาก่อนจิ้มตูดต่อไป
ในขณะที่
<laughs>
<laughs> มันไปกับผู้ชายคนอื่นมันไม่ต้องลงทุนผู้ชายคนอื่นไม่ก็ต้องลงทุน
อืม
แต่ไอเนี่ยต้องลงทุนแล้วก็ไม่ได้ด้วย
yeah อ้าวทำไมมันเป็นอย่างนั้น
เพราะว่าไออยู่ใน friend zone
โอ
แต่ผู้ชายคนนั้นมันอยู่ใน
้
sex zone you know
<laughs> <laughs> จบเลย <chuckles>
จบเลยนะฮะก็ อันนี้ซีเรียสนะซีเรียสเลย
ซีเรียสซีเรียส
พูดมันดูเหมือนอาจจะขำนะ แต่พี่อ่ะเสียมาเป็นแสนแล้วเรื่องเปย์ผู้หญิงเนี่ย
ใช่ อืม อืมอืมอืม
นะฮะ อย่าให้ผู้หญิงหลอกใช้ประโยชน์จากเรา อย่าให้เขา คือถ้าเขาใช้ mind game กับเราได้อะ เขา ถึงแม้เราจะยอมเขาอะนะเขาจะรู้สึกว่าเขาไม่สามารถจับคู่กับเราได้
อืม
เพราะว่าผลประโยชน์ของตัวเราเองเรายังปกป้องไม่ได้เลย
อ่ะจริงอ่า
ถ้าเขามาจับคู่เราเขาก็ตายดิ <laughs> ถูกว่า
อืม
ผลประโยชน์ตัวเราเองเนี่ยเรายังเอาตัวเองไม่รอดเลยก็ถ้าเขามาจับคู่กับเราเขาก็ตายไปด้วยตายคู่
อ่าเข้าใจ
เขารู้สึกแบบนั้น
อืมอืมคือแบบอุ้ยผู้ชายคนนี้เขาดูไม่ฉลาดเลยอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
นะฮะ แล้วก็เขาจะ respect เราไม่ได้ด้วยอย่างที่ภูพูด respect เมื่อกี้
อ๋อ respect โอเค
เขาจะ respect เราไม่ได้
<chuckles>
<laughs> เขาเคารพเราไม่ได้เพราะว่าเราให้คนอื่นเอาเปรียบอะเราอ่อนเราดอย อ่อนดอย
อืม อ่อนดอยอ่า
ไม่มีประสบการณ์ชีวิตให้คนอื่นเอาเปรียบได้เพราะนั้นเขา respect เราไม่ได้ด้วย
โอ้ผู้ชายคนนี้ตามเกมฉันฉันหลอกอย่างนี้ฉันไม่เอาเขาหรอก
ถ้าสมัยตอนอายุ18เราจะคิดว่าเฮ้ยถ้าผู้ชายคนนี้ตามใจฉันตามเกมฉัน
อย่างเงี้ยเหรอ <chuckles>
ผู้หญิงจะต้องชอบเราแน่เลย <laughs> เราจะคิดแบบนี้
อืมอืมใช่
เนี่ยแต่แม่งกลับกันเลยแม่งไม่ใช่
มีแต่เสียก็เสียเหมือนการพนันปะ
มีแต่เสียกับเสีย ฮะ
เออเหมือนการพนันไง
เหมือนงานพนันมีแต่เสียกับเสียเล่นยังไงก็เสีย
มาแทงมาร้อยเลยอะไรงี้หมดตูด
คือ ผู้หญิงอ่ะถ้าคุณเจอผู้หญิงไม่ดีอ่ะเขาจะใช้มารยาหญิงหลอกคุณ โอเคไหมเขาจะใช้
อืม
เหมือนกับว่าถ้าคุณทำดีอีกนิดนึงอ่ะคุณจะได้เซ็กส์เขาจะหลอกคุณด้วยความหวังแบบนี้
อืม
โอเคไหมฮะแล้วก็ถ้าคุณเปย์ให้ฉันอีกนิดนึงถ้าคุณออกค่าห้องให้ฉันถ้าคุณซื้อ iPhone ให้ฉัน
อืม
ถ้าคุณเจอผู้หญิงไม่ดีนะเขาจะหลอกคุณด้วยมารยาหญิงแบบนี้
อืมวงเล็บนะผู้หญิงไม่ดีนะ <chuckles>
นะฮะ
ถ้าเจอ
วงเล็บนะฮะผู้หญิงดีๆก็มีนะครับแต่ถ้าคุณเจอผู้หญิงไม่ดีอ่ะคุณจะโดนหลอกแบบนี้หลอกใช้ประโยชน์
ใช่
manipulate อ่ะพูดง่ายๆว่า ฝรั่งเรียกว่า manipulate
manipulate
นะฮะ
แปลว่าหลอกใช้ปะอ่า
ใช่ แล้วก็อย่าใช้เงินนำในการจีบผู้หญิงอันนี้ก็เป็นข้อโบนัสแล้วกันนะ
อ่าโบนัส
ข้อโบนัสข้อ7แล้วกันนะอย่าใช้เงินนำในการจีบผู้หญิง
อืม อืม
นะเพราะถ้าคุณใช้เงินนำเมื่อไหร่มันก็อาจจะโดนหลอกใช้ประโยชน์แบบที่พี่พูดไปข้อ6เมื่อกี้
อืม
หรือไม่ก็ ผู้หญิงเขา respect คุณไม่ได้เหมือนกันถ้าคุณใช้เงินนำเพราะว่า ทำไมมึงต้องใช้เงินนำกูอะมึงไม่มีเสน่ห์ขนาดนั้นเลย
คือมึงไม่มีคุณค่าข้ออื่นมาบ้างเลยเหรอมึงจะใช้แต่เงินฟาดหัวฉันแล้วผู้หญิงยิ่งมองเราแบบโอ้โหไอ้นี่แม่งเหมือนเอาเงินมาดูถูกกูด้วย
เออ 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 เออ
ก็ยิ่งเอ้ยมา
ก็เป็นงั้น
มึงเอาเงินมาอีกเอาเงินมาอีกเลยซะเลยแล้วฉันก็ไม่เอาหรอก
ใช่ ใช่
เนี่ยพูดเหมือนกูเป็นผู้หญิงเลยตอนนี้
เป็นอย่างนั้น
น้ำเสียงได้น้ำเสียงได้
นะฮะก็นั่นก็คือ 7 ข้อนะครับที่เราสรุปกันนะครับ ข้อ 1 ก็คืออย่าไล่ตามนะครับ ต้องดึงดูดข้อ
อืม
2 คือความผิดพลาดมาคู่กับความสำเร็จเสมอ ข้อ 3 hypergamy ไม่สนความดีนะครับ ข้อ 4 ก็คืออย่าเอาความสุขไปขึ้นอยู่กับผู้หญิงนะฮะข้อ 5 คือผู้ชายอายุ 18ถึง30เนี่ยจะจีบผู้หญิงยาก
อืม
ข้อ 6 ก็คืออย่าให้ผู้หญิง manipulate เราใช้ประโยชน์จากเรา และข้อ 7 ก็คืออย่าใช้เงินซื้อ อย่าใช้เงินนำนะครับนั่นคือสิ่งที่เราสรุปกันนะครับใน EP 52 นะครับ ส่วนใครนะครับถ้ายังไม่ได้ลงใน Open Chat นะครับลงเลยนะครับ ขึ้น QR ตรงนี้นะครับ Open Chat เนี่ยเราจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับ ไม่มีการบิดเบือนใดๆทั้งสิ้นนะครับ มีบทความให้อ่านกันมากมาย แล้วก็มีแชทกันมากมาย ได้แลกเปลี่ยนความรู้จากเพื่อนๆสมาชิกนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้นะครับ เราสองคนแอดตุนแอดภูไปก่อนนะครับ
ครับ
จงเป็นผู้ชายที่ดี แต่ว่าอย่าเป็น
Nice guy guy guy
Nice guy มันเอาไปแล้วครับ
guy
พบกันใหม่ EP หน้า
guy
หน้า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 
guy.